โอเคแบบเราก็แบบคุยกับพี่พี่ก็อธิบายให้ว่าเออเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะคุณจะประกันหรือคุณจะแย้งหรืออะไรเงี้ยเราก็บอกเออผมแบบอ้าวผมก็ยอมรับดีกว่า
ยอมรับว่าเราก็ดื่มมาถูกไหม
เราก็ เราก็ดื่มมาเราก็ยอมรับเราก็ดื่มมาก็ตรวจมันวัดเกินหน่อยนึงเราก็แบบโอเคเราก็ยอมรับอะไรเงี้ย ก็จะขึ้นตามแบบเราบำเพ็ญประโยชน์หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมรับในสิ่งเราต้องทำนะ ก็หายร้อยไม่มีอะไรว่าเนี่ยพี่เบนก็โอเคพี่เบนก็ดูแลดี มีอะไรต้องบอกกัน
พี่มีอะไรจะพูดไหมครับ
ว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่าเมื่อกี้เห็นบอกจะออกหนุ่มกรรชัยโหนกระแสอยู่
โอ้ยพี่หนุ่มเฉยไม่มีอะไรบ้า
อ่า ครับ
มากันทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรื่องปกติไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เห็นบอกไม่ยอมรับด้วยไหมครับ
ครับอย่าง
อ่า
ก็ปกติเราผิดเราก็เรายอมรับถูกไหมล่ะเราไม่มีอะไรนี่ถือว่าล่ะเราบอกโอ้ยไม่มีอะไรนี่มาอะไรกันขนาดนี้
ก็เสียค่าเสียค่าประกันเสียค่า
ก็ปกติเรื่องปกติของคนที่แบบทำผิดกฎหมายก็ปกติถือว่าเราไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ไม่เห็นทางพี่ยืนยันว่าจะถ่ายรูปตำรวจให้พี่หนุ่มกรรชัยนะครับ
ไม่มีเลยไม่มีบ้าไม่มี
อ่าครับมีมีไม่มีพี่พูดเลยครับพี่
ไม่มีไม่มีผมไม่ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไม่หนุ่มเป็นไทยอะไรเลยไม่มี
อ่า เห็น เขาตัวมาส่งที่โรงพักเนี่ยพี่โวยวายเขาได้ยินหมดเลยครับ
ไม่ได้โวยวายเลยสักคำหนึ่งเลยถามถามพวกพี่เขาดีผมไม่ไปเดี๋ยวถามตำรวจได้พี่เบนผมโวยวายผมไม่โวยวายเลยนะ
อ่า
เห็นไหม ตำรวจผมไม่โวยวายอะไรเลยอะไรกันเนี่ยไม่มีเลยเลย ไม่มีวันนั้นคุยปกตินี่มันคุยกับน้องปกติ